เกิดเหตุฉุกเฉินที่คุณจำเป็นต้องใช้เงินขึ้นมา คุณจะนึกถึงสภาพการเงินของคุณตอนนี้ อาจจะยังคงไม่พร้อมในเรื่องของเครดิตบูโรถูกไหม ฉะนั้นหลายคนมีความกังวลว่า คุณจะไปกู้เงินที่ไหนได้บ้าง แล้วจะไปขอสินเชื่อที่ไม่เช็คเครดิตบูโรได้ที่ไหนบ้างด้วย การที่คุณจะขอสินเชื่อได้แบบง่ายสุด เห็นจะเป็นแหล่งเงินด่วนที่ถูกกฎหมายนี่แหละ ที่เขาจะไม่เช็คเครดิตบูโรของคุณ ฉะนั้นคนที่ติดบูโร บอกเลยนะว่าคุณมีโอกาสในการขอสินเชื่อได้ผ่านมากขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้เงินด่วนเอาไปใช้ แล้วก็อนุมัติได้เร็วตั้งแต่ 15 นาที ไปจนถึง 30 นาที ก็มีให้คุณได้เลือกด้วยนะ ทั้งแบบที่จะรับเงินสดรับเองกับมือ หรือว่าจะให้เขาโอนเข้าบัญชีก็ได้ ถ้าคุณอยากจะได้รับเงินแบบว่าโอนเข้าบัญชีโดยตรง ก็ต้องแนะนำเป็นที่นี่แล้วกัน ช้างไทยเงินกู้ เพราะว่าเป็นบริษัทที่เขาให้สินเชื่อแบบถูกกฎหมาย ซึ่งคุณจะสามารถขอสินเชื่อได้2ช่องทางนะ คือไปติดต่อขอกู้ที่สาขา หรือจะส่งใบสมัครขอสินเชื่อผ่านไปรษณีย์ก็ได้ ซึ่งจะมีระยะเวลาในการพิจารณาผลก็อยู่ที่ประมาณ 7 วันทำการ ถือว่าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนี่แหละที่ไม่เช็คเครดิตบูโรตัวยงทีเดียว กรณีที่คุณติดบูโร แล้วคุณไม่ได้มีเอกสารบูโรมาแสดง เขาก็ยังให้คุณกู้ได้นะ แต่ว่าคุณสามารถจะกู้ได้ในวงเงินที่ไม่เกินคนละ 30,000 บาท แต่ถ้าคุณมีเอกสารบูโรมาให้เขาดู คุณก็สามารถจะกู้ได้เกินวงเงินกว่านี้ด้วยนะ และปัจจุบันเขามีอยู่เพียง 5 สาขาในเขต 3 จังหวัด ก็ได้แก่กรุงเทพ สมุทรสาคร แล้วก็สงขลา เชื่อไหมว่าเขาจะให้กู้ได้ตั้งแต่ 5,000 ไปจนถึง 100,000 บาทนั่นแหละ แล้วในส่วนของดอกเบี้ยเนี่ย เขาก็จะคิดเป็น 3 สเต็ป 3 ช่วงด้วยกัน แต่บอกเลยว่าไม่เกิน 36% ต่อปี และถ้าคุณอยากจะรับเงินสดเองกับมือ หรือจะบอกให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีของคุณ ก็สามารถจะทำได้กับที่นี่เงินเทอร์โบ เป็นสินเชื่อที่ไม่เช็คเครดิตบูโร แล้วก็ถูกกฎหมาย รู้ไหมเพียงแค่คุณมีรถมอเตอร์ไซค์ หรือรถยนต์ก็ได้ คุณเอาไปแลกเงินเอามาใช้ได้เลย โดยที่เขาไม่ถามหาคนค้ำ ไม่ถามหาเอกสารรายได้ ฉะนั้นแม้ว่าคุณไม่ได้ทำงาน คุณมีรายได้ไม่มาก แต่ว่าคุณมีรถ แค่นี้คุณก็สามารถจะเอาเงินไปใช้ได้แล้ว เขาค่อนข้างจะคิดดอกเบี้ยถูก อยู่ที่ 0.68% ต่อเดือน และคุณก็รอรับเงินได้ภายในวันนั้นเลย เขามีสาขาอยู่ทุกจังหวัด คุณสามารถจะติดต่อขอสินเชื่อได้ที่สาขาโดยตรงเลยนะ